สวัสดีค่ะพี่น้อง ท่านผู้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเฮานะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มื้อนี้ก็สิเป็นการรีวิวการใช้งานเครื่องสี่จังหวะนะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ มื้อนี้เฮาสิใส่ บ่ได้ใส่ตัดหญ้า แต่ว่าสิมาใส่วิดน้ำ ใส่สูบน้ำ ปั๊มน้ำ ใส่พืชผลทางการเกษตรของเฮานะคะ มื้อนี้ก็สิมาใส่แตงโมนะคะ ซึ่งเครื่องขนาดนี้นี่ มันก็ใช้งานง่ายนะคะ สำหรับผู้หญิงก็ยังใช้งานได้นะคะ นี่ก็เฮ็ดงานคนเดียวนะคะ การใช้งานซุเทื่ออย่าลืมเช็คน้ำมันเครื่องนะคะ เติมน้ำมันให้เต็มถังของเพิ่น เพื่อการใช้งานที่ต่อเนื่องนะคะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา บ่มีฮอดคนสิถือกล้องให้นะคะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังอยากสิรีวิวสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ ติดเครื่องให้เบิ่งนะคะ ติดเครื่องง่ายนะคะ ติดเครื่องบ่ยาก กาก็สิหมุนไปหมุนมาเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ เพราะว่าทำงานคนเดียวนะคะ บ่มีคนถือกล้องให้ สิลองปั๊มน้ำให้พี่น้องเบิ่งนะคะ จังสิเห็นชัดนะคะ จุดที่ดับเครื่อง การใส่งานนี่กับวิธีการใส่งานก็คือการเปลี่ยนใบมีดออกนะคะ หาปั๊มหอยโข่ง อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าขนาดใดนะคะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าใด แต่ก็เอามาซุบใส่เอามาสวมใส่กับ ป้ายของเครื่องตัดหญ้าก็พอดีนะคะเส้นผ่านศูนย์กลาง มองที่น้ำออกนี่ตรงจุดน้ำออกนี่ประมาณ1 นิ้วนะคะ แต่ว่า แรงพุ่งของน้ำกั้น วิดน้ำขึ้นนี่แห้งนะคะ อย่างที่เฮ็ดให้เห็นนี่ล่ะอย่างที่เฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ไปค่ะ ไปให้น้ำแตงโมนำกันนะคะเนาะ นี่นะคะพี่น้อง ผลงานของ ปั๊มน้ำ หอยโข่งอันหน่อยนะคะ มาใส่สำหรับ เอามาใส่กับเครื่องตัดหญ้า ค่ะถ้าสิเร่งให้ น้ำออกหลายกว่านี้ก็ได้นะคะ สิเร่งให้น้ำหลายกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า เอาจังสีละคอยไปคอยมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้พามาเบิ่งแต่ปลายสาย เพราะว่าเพิ่งติดเครื่องใหม่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าน้ำเพิ่นไหล ขึ้นมาถึงพี่บอก็เลยยางมาเบิ่ง นะคะ แตงโมของเราปกติเราก็ปลูกนี่เราก็สิใส่ บ่แม่นใส่ค่ะว่าผิดขอโทษนะคะเฮ็ดเป็นร่องนะคะเฮ็ดเป็นร่องไว้ถ้าสำหรับให้น้ำแต่ไฟนี่เป็นแบบบ่ได้ตั้งใจนะคะ เฮ็ดแบบบ่ได้ตั้งใจ ต่อสายยางลงมานะคะ การใช้งานหรือว่าการติดเครื่องของเขาใช้งานนี่นะคะ ก็บ่ควรที่สิติดไว้เป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ บ่ได้ใช้มาสำหรับปั๊มน้ำสูบหรือว่าสูบน้ำนะคะ นี่ก็ใช้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้นะคะ แต่ว่าบ่อยากให้เกินนั้น เราต้องพักเครื่องนะคะ ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ว่าสิมีเคล็ดลับหยังแหน่ในการปลูกแตงโมที่สิเฮ็ดให้ผลของแตงโมขยายใหญ่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ เบิ่งวิธีการให้น้ำ แล้วก็เคล็ดลับเฮ็ดจั่งใดแตงโมจั่งสิขยายผลได้ผลผลิตที่ลูกใหญ่ลูกโตนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ